สามลักษณะสำหรับคนที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับสำหรับราศีกุมจะเป็นอย่างไรนะ มาดูเรื่องของลักษณะแรกนะครับนิสัยเป็นอย่างไร นิสัยของลักษณะแรกนะครับไพ่ขึ้นเป็นสองไม้นะครับพลังงานของ ลักษณะแรกนะไพ่ขึ้นในเรื่องของความคิดนะคิดจะทำสิ่งนั้นคิดทำสิ่งนี้เป็นเจ้า โครงการเออมีเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะมีการวางแผนชีวิตนะว่าเอออยากจะประสบความสำเร็จอยากจะมีหน้าที่การงานที่ดีนะคนรอบข้างค่อนข้างที่จะเอ่อไว้เนื้อเชื่อใจค่อนข้างจะมีความยอมรับต่อสังคมต่อคนรอบข้างนะเป็นคนแต่งตัวเก่งด้วยนะเป็นคนที่แต่งตัวเนี้ยเป็นคนเจ้าระเบียบนะครับมาดูในเรื่องของ ทัศนคติเป็นอย่างไรนะครับ ทัศนคติไพ่ขึ้นเป็น ตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่จริงจังนะกับความรักนะไม่ว่าจะอะไรก็ตามเขาไม่อยากที่จะ มามามาเล่นๆนะหรือกลัวนะเออกลัวรักที่เจ้าชู้กลัวรักที่มาหลอกลวงกลัวรักที่จะมาเออไม่จริงจังไม่จริงใจเป็นคนที่แบบไม่อยากให้เอ่อผิดพลาดในความรักเลยดังนั้นถ้าคุณเจอลักษณะที่หนึ่งเนี่ยนะก็ต้องจริงจังหน่อยนะเออถ้าไม่ชอบก็บอกไม่ชอบไปเลยถ้าชอบก็บอกว่าชอบก็จะดีกว่านะครับมาดูสำหรับในเรื่องของ ตัวเขาเป็นคน introvert หรือ extrovert ดูสิ ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคน introvert นะครับคือเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากจะสุงสิงกับใครชอบทำในสิ่งที่รักหรือสิ่งที่ชอบก็ทำก็ไปหาหรือถ้าจะมีความรักเนี่ยเขาก็ ค่อนข้างที่จะเต็มที่อืมค่อนข้างที่จะเป็นโลกทั้งใบให้กับความรักคนคนนั้นได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูในเรื่องของอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่าๆกับคุณ ไพ่ขึ้นว่าอายุเท่าๆกับคุณนะครับและเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเป็นคนต่างประเทศนะครับ มาดูสำหรับสิ่งที่ต้องระวังดีกว่านะครับอ่าสำหรับลักษณะหนึ่งนี้สิ่งที่ต้องระวังคืออะไร ไพ่ขึ้นเป็น The World นะครับคือเขาเป็นคนที่ เหมือนคล้ายๆมีความกังวลอืมกังวลในเรื่องของความรักบางที เขาเวลาชอบใครแล้วเนี่ยมันเหมือนกับชอบตรวจสอบอะชอบที่จะเอ่อดูพฤติกรรมเพราะเหมือนเขามีความแบบหลอกหลอนกับความเจ้าชู้ถูกหลอกมาถูก เจอรักดีๆไม่เข้ามาในตัวเขามันก็เลยทำให้เขาอาจจะ ไม่ค่อยสบายใจกับเอ่อสิ่งที่มันไม่ชัดเจนนะนั้นเนี่ยก็ต้องระวังให้ดีกับการกระทำต่างๆเออกับความรู้สึกต่างๆบางครั้งคุณรู้สึกว่าเอ้ยทำไมเจ้าระเบียบจังเลยทำไมเออคบคนนี้แล้วมันมีความไม่สบายใจหลากหลายอย่างนั้นก็ต้องใช้อาศัยความเข้าใจในลักษณะหนึ่งด้วยเช่นกันนะครับ มาดูสำหรับลักษณะที่สองกันบ้างนะครับเป็นอย่างไร นิสัยนะครับของลักษณะที่สองเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นเก้าไม้นะครับ คือเขาเป็นคนที่คิดเยอะ อืม เวลาอยู่กับใครเนี่ยนะ ก็เหมือนแบบชอบคิดแทนคนอื่นน่ะ ชอบเอาใจใส่คนอื่นมากเกินไป หรือบางครั้งทำงานก็ชอบแบกรับภาระคนอื่น หรือมักจะถูกหลอกในงานเป็นคนกึ่งกึ่ง innocent เหมือนกันนะ เออ เหมือนแบบคนชอบเอาเปรียบเขา ทำให้เขาถูกความยากลำบากตลอดเวลานะครับ อ่ะ แล้วดูเรื่องของทัศนคติเป็นอย่างไรนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นหัวเราะนะ อืม เขาเป็นคนที่แบบอารมณ์แบบความรักนี่เต็มที่เหมือนกันนะ เขาไม่ค่อยจะ เอ่อ อะไรมากนักกับแบบ เออ จะต้องเป็นอย่างนั้น จะเป็นต้องเป็นแบบนี้ในเรื่องของความรัก คือได้หมดในเรื่องของความรักเลยนะ คือเขาก็เพียงแค่เขาอยากมีความสุขมากกว่า เพราะเขามีความทุกข์ในเรื่องของการใช้ชีวิตเยอะ แล้วก็เลยอยากจะมีความสุขในความรักมากกว่า นั้นจะเจอความรักแบบไหนเขาน้อมรับได้หมด เป็นคนง่ายๆ สบายๆในเรื่องของความรักนะครับ แล้วดูเรื่องของเขาเป็นคน introvert หรือ extrovert ไพ่ก็ว่าเขาเป็นคน introvert นะ เขาอยากจะมีความสุขกับคนที่ใช่ อยู่กับครอบครัว เล่นเกมการสร้างความสุขร่วมกันนะ อะไรที่มันเป็นความสุขเขามีความสุขก็แค่นั้นก็พอแล้ว ไม่ต้องไปเยอะแยะวุ่นวายกับใครมากนักนะครับ มาดูซิว่าอายุล่ะ มากกว่าน้อยกว่า หรือว่าเท่าๆกับคุณ ไพ่ขึ้นว่าอายุน้อยกว่าคุณนะครับ แล้วเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเป็นคนไทยนะครับ มาดูสิ่งที่ต้องระวังนะครับ ในลักษณะที่สอง ดูซิว่าต้องระวังอะไร ไพ่ขึ้นเป็นเจ็ดถ้วยนะครับ คือเขามีโลกของความฝันของเขานะ อืม เขามีสิ่งที่เขาต้องการนะ ใน เอ่อ ความสบายใจนะ ในความคาดหวังต่างๆนะ แล้วเนี่ย การที่เจอคนลักษณะที่สองเนี่ย ต้องอาศัยนะ การพูดคุย เขาเจอเรื่องทุกข์อะไรมา ไม่สบายใจอะไรมา ต้อง support จิตใจเขานะ ถึงแม้ว่าจะดูเหมือนว่า เอ้ย เขาเป็นคน innocent แต่เขาแบกรับภาระเอาไว้เยอะมากนะ ยิ่งหากคุณเป็นคนที่ support จิตใจให้กำลังใจได้ คนลักษณะที่สองเนี่ยจะรักคุณเต็มที่เต็มเป่าเลยทีเดียวนะครับ มาดูต่อมานะครับ สำหรับลักษณะที่สามเป็นอย่างไร ดูสิ มาดูนิสัยนะครับของลักษณะที่สามกันดีกว่า ให้ขึ้นเป็นเจ็ดเหรียญนะครับ พลังงานเจ็ดเหรียญบ่งบอกในเรื่องของ เอ่อ ความคิด อืม เขาเป็นคนที่ชอบหาเงินนะ เป็นคนที่ชอบมุ่งในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของความร่ำรวย ในเรื่องของการหาเงินหาทองนะ เป็นคนที่ชอบที่จะพัฒนาตัวเอง ศึกษาหาความรู้ในรอบด้าน ในรอบแบบอย่างนะ เพื่อจะให้เกิดความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วมาดูซิว่าทัศนคติเป็นอย่างไรนะ สำหรับลักษณะที่สาม ไพ่ขึ้นเป็นมนต์ดำนะเออเขาเป็นคนที่จริงจังกับความรักนะเออคือไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนเล่นของแต่ว่าบ่งบอกว่าเขาเป็นคนที่เหมือนกับรักใครเนี่ยแบบรักแบบหัวปักหัวปำเลยเป็นคนสายเปย์ด้วยนะเพราะว่าเขาหาเงินเก่งนั้นเจอความรักปุ๊บเขาค่อนข้างที่จะเต็มที่กับความรักทีเดียวนะครับอ่ะมาดูซิว่าแล้วเขาเป็นคน introvert หรือ extrovert ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคน introvert นะคือเขาเป็นคนที่เอ่อเหมือนแบบไม่ต้องไปอะไรกับใครเยอะแยะมากมายอะนะรู้จักใครก็อยากศึกษาก็อยากจะดูใจก็อยากจะทำความรู้จักนะครับแล้วก็ไม่อยากไปสุงสิงกับ ให้มันเรื่องเยอะแล้วก็ปัญหาเยอะมากกว่านะครับ แล้วอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่าๆกับคุณ อายุนะครับอายุมากกว่าคุณ แล้วเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคนไทยนะครับ มาดูสิ่งที่ต้องระวังดีกว่านะครับสำหรับลักษณะที่สามเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นเจ้าชายถือเหรียญนะครับอืมในเรื่องของ ตัวเขาเนี่ยคือเขาเป็นคนที่เก่งนะทำนู่นทำนี่ตลอดเวลาหรือบางครั้งตัวเขาเนี่ยเหมือนเป็นอารมณ์ศิลปินนะมีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างเยอะแล้วก็มีเรื่องที่ต้องทำมากมายนะอาจจะไม่ค่อยว่างเออมีความต้องยุ่งงานยุ่งนี่ยุ่งนั่นหากคุณเข้าใจในลักษณะที่สามเนี่ยคุณก็สามารถจะ พัฒนาความรักได้หากคุณไม่เข้าใจในความเป็นตัวตนเขาเลยเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเอ่อไปต่อได้ยากเหมือนกันนั้นมันต้องอาศัยตามความเข้าใจแล้วก็ความเป็นตัวตนของซึ่งกันและกันเยอะๆด้วยเช่นกันนะครับ มาดูต่อมานะครับสำหรับในเรื่องของสถานที่กันบ้างนะครับจะเจอทั้งสาม ลักษณะเนี่ยที่ไหนได้บ้าง สถานที่แรกนะครับไพ่ขึ้น ช้อปปิ้งเออไพ่ขึ้นหลักพิวคือช้อปปิ้งนะสถานที่ช้อปปิ้งต่างๆห้างสรรพสินค้าต่างๆคุณได้ไปเที่ยวนะตามห้างตามซื้อเสื้อผงซื้อเสื้อผ้าต่างๆมีโอกาสได้สวนทางกันเจอกันนะครับ ต่อมา ไพ่ขึ้นสตรีมเมอร์นะช่องทางออนไลน์นะไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันนะสื่อทางออนไลน์ต่างๆก็มีโอกาสได้นัดพบนัดเจอนะคุยแชทคุยกันนะครับ สามนะครับ ไพ่ขึ้นสายมูนะโอ้โหสายมูนะ อ่ะมีโอกาสเหมือนกันนะกับการที่คุณไปเที่ยววัดหรือทำบุญเก้าวัดหรือไปตามสถานที่เทวสถานต่างๆที่ต่างๆเนี่ยก็มีโอกาสเออนั่งข้างๆกันไหว้ข้างๆกันนะก็ทำให้มันเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างดลจิตดลใจให้ได้พบได้เจอคนทั้งสามลักษณะนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแถมนะครับในเรื่องของลักษณะที่ต้องระวังกันบ้างนะฮะที่เส้นสั้นในเรื่องของลักษณะที่ต้องระวังนะดูซิว่าเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นเจ็บปวดนะครับอืมต้องระวังนะเพราะลักษณะนี้มากับความทุกข์มากับปัญหาให้คุณเนี่ยต้องให้คำปรึกษากับตัวเขานะครับ ไพ่ขึ้นเป็นผลประโยชน์นะมาเพราะผลประโยชน์มาเพราะอยากจะมาหวังพึ่งอะไรบางอย่างกับตัวคุณแล้วสิ่งเหล่านี้จริงๆแล้วมันมาแค่ความเครียดนะเขามาเพราะความเครียดเขาไม่ได้มาเพราะว่าเขาชอบคุณนะไม่ได้มาเพราะแบบนั้นก็มีโอกาสได้ทั้งเอ่อในเรื่องของช่องทางออนไลน์นะเออมาได้ทั้งสายมูมาได้ทั้งการเดินทางคือมันเหมือนได้เจอกันแล้วเหมือนได้พูดคุยบางครั้งก็ถูกคอกันบ้างบางครั้งก็รู้สึกแบบเฮ้ยมันเหนื่อยๆเหนื่อยๆนะเขาไม่ได้ชอบแต่เขาแค่อยากหาคนคุยเฉยๆเออก็ต้องระวังใจตัวเองเหมือนกันบางทีเราพลั้งเผลอใจทำให้จิตใจตัวเรามันทุกข์ไม่สบายใจอกหักหรือรักเขาข้างเดียวได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยดวงที่ได้ต้องเริ่มจากพลังใจดีเป็นพลังใจนะครับ